แล้ววันนี้ผมก็พามาดูมือถือในตำนานอีกรุ่นหนึ่งครับ มองบนเผินนึกว่ามือถือรุ่นทั่วๆไป แต่เขามีความสามารถพิเศษตรงที่มันกางออกมาแบบนี้ได้ครับทุกคน เป็นสมาร์ทโฟนเลยนะ แล้วก็กางได้ตรงแบบนี้ไปอีกนะครับมันจะทำไปทำไมครับเนี่ย นี่คือรุ่น LG KT610 นะครับ มีใครเคยใช้ไหมเมื่อก่อน ก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับ ผ่านมาแล้ว 16 ปี จอนอกมันอาจจะดูจางๆไปนิดนึง รุ่นนี้ก็จะใช้ระบบปฏิบัติการเป็นของ Symbian OS นะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่า Symbian ใช้กับ LG ด้วย แล้วก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เครื่องนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีตัวอักษรไทยอยู่บนแป้นกดด้วยครับหายากกว่าเครื่องนอกไปอีก แล้วลำโพงก็น่าจะเป็นลำโพงคู่ซ้ายขวานะครับนี่เสียงน่าจะดีนะ แต่ผมไม่ได้ test ให้ดู พอมันเป็นสมาร์ทโฟนก็มีนี่แหละครับ Quick Office ก็มี Quick Word Quick Sheet หรือ PowerPoint ก็มี แป้นกดนี่กดเด้งๆเลยครับ อายุ 16 ปีแล้วนะครับ แต่ปุ่มยังไม่ร่อนเลยอะถือว่าโอเคเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลมาดีมาก ก็เอาของแปลกมาให้ดูประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมีใคร